มีอยู่วันหนึ่ง มีอยู่วันหนึ่งที่เราคุยกันเรียบร้อยแล้ว ผมแต่งตัวหล่อเรียบร้อยแล้ว
อ่าอ่าอ่าจำได้จำได้เออ
ถูกไหม ทุกอย่างแต่งตัวเรียบร้อยกำลังแค่กำลังจะกลับบ้าน วันนั้นวันนั้นญาติเสียใช่ไหม
เออ
ใช่ไหมตอนระหว่างเรียนใช่ไหมใช่ใช่เอ้ยขอขอคืนด้วยไอ้เราแต่งตัวแล้วเนาะเราก็ต้องทำใจไง
ญาติเสียที่บ้านใช่ เออ
ก็เพื่อน
มีญาติญาติเสียที่บ้านใช่
ญาติเสียญาติเสีย ระหว่างเรียนมีอยู่วันหนึ่งอะเออใช่
ใช่ใช่ ก็ก็เลยแทนจะแทนเพื่อนแหละเพื่อนจะกลับบ้านจะเข้าไว้ให้ใช่ไหม
ใช่ก็เลยเปลี่ยนคืน เพราะว่าเขากระทันหัน
มึงยังจำได้อยู่นะ
ได้ดิแหมไม่ได้มึงกูก็ไม่ได้กลับบ้านบ่อย
แต่แต่เก็บเงินเก่งนะ
เก่งเก่ง
เป็นเป็นนักเรียนปีเดียวเนาะแต่ก่อนอ่าอยู่แค่ปีเดียวนะ เก็บเงิน เก็บเงินแต่งเมียได้
เอ้ยเป็นตอนตอนเข้าไปนักเรียนมีเงินเก็บเยอะที่สุดนะ
เอาก็มีมึงอยู่คนเดียวแล้วคนอื่น
เก็บเก็บเงินจากรับจ้างเข้าเวรมาแต่ง
อ่าพี่ ตอน ตอนเข้าโรงเรียนอ่ะ ผมมีตังค์ฝากเป็นแสนอยู่คนเดียว
แม่แม่แกไม่
ใช่ป่ะ
ได้
เสียสักบาท
จำได้ใช่ป่ะ
ได้ดิ
สุนทราฝากพี่คนอื่นฝาก ไม่คนอื่นฝาก
ใช่ จำไม่ได้ได้ไงจำไม่ได้ได้ไงอ่ะผมไม่บริการบ่อย
เออ อ่า อ่า
ผมใช้บริการบ่อย
ไม่ผมผมฝากคือเก็บไว้เป็นประมาณสองแสนตังค์ที่เข้ายามเขาเป็นยาม
ทุกสิ่งทุกอย่างเขาจบมาปุ๊บเขาเขามีพร้อมหมดเลย แต่พวกเราต้องไปขอพ่อขอแม่ อันนี้ก็เป็นคนเยี่ยมนะแล้วเรานั่งนึกเนี่ย
แกแกเก็บเงินเก่งตั้งแต่เป็นอย่างนี้ละอยู่โรงเรียนละ
ใช่ใช่ใช่เรื่องจริงเรื่องจริง
พอจบออกมานะพี่รู้ไหมเดี๋ยวจะบอกพอจบ พอจบออกมานะอยู่นปคใช่ไหมเงินเมียออกก็เก็บหมดเกลี้ยง เงินตัวเองออกก็เก็บหมดเกลี้ยง ไม่ให้ใช้สักบาทเดียวสองคนมารวมกันไปฝากอีกบัญชีหนึ่งห้ามกดออกห้ามถอนออก
คุมคุม
แล้วถามว่าจะกินอะไร
คุมร้านในหมา เปิดร้านอาหาร
คุมร้านสองร้อยได้คืนนึงก็เอานั้นน่ะกินหมดเลย
บริษัท เฝ้าโกดัง เฝ้าโกดังขับแท็กซี่ มีแท็กซี่
สี่พันตอนนั้นสี่พันกว่าบาทเองนะ เมื่อ
สุนทราภรณ์จาตูม
มีแท็กซี่สามคัน
ใช่ไหม
ใช่
เออ
จำนง
กรมทุกสิ่ง
เออกรมทุกสิ่งตมจังหวัด
กาญจนบุรี
โอเค เพื่อนรัก เพื่อนกันครับ
เก็บได้ ก็ไปซื้อ
มิตรภาพเพื่อน
ไปซื้อรถปิกอัพอ่ะ เงินสดเลยนะ ที่เก็บได้นะ เงินสดหมดเลย แล้วเริ่มต้นเก็บศูนย์ใหม่อีก
แต่จริงๆนะยอมรับยอมรับ
เริ่มต้นจากศูนย์อ่ะ
เป็นคนที่ในรุ่นน่ะจะรู้ว่าเขาเป็นคนยังไง
ใครเกิดวันนี้วะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นคนเลวร้ายเลยเป็นคนดีดีจริงๆ ใช่ไหม
มากเพื่อนมาก
นั่นด้วย
ต้องดีมากด้วย
แล้วเป็นพนักงานสอบสวนคนแรกเลยเปล่าวะใช่ไหม
ใช่
ของรุ่นน่ะ
เออ
ใช่ไหมขยันเรียนอ่านหนังสือ
อุ้ยตอนนั้นอ่านหนังสือสอบพี่
มึงมึงมึงอย่าอัดมากเดี๋ยวไว้เหี้ยกูอายเขา
ตอนอ่านหนังสือสอบรู้ไหมเมียก็พูดกับเขาไม่ได้ ลูกก็พูดกับเขาไม่ได้ ห้ามมายุ่งเด็ดขาด จะไปไหนก็ไป
สอบได้คนแรกอะใช่ไหมของรุ่น แน่นอน
ถามอะไรนิดหน่อยก็ด่าก็ด่าก็เหมือนพระเอาข้าวไปวางแล้ว แล้วก็ออกมากินเสร็จก็ยกกลับ
แล้วเป็นไงล่ะภาคภูมิใจไหมล่ะ
อืม
มีได้ ทุกวันนี้ก็เพราะเขา
เออเออไอ้สิ่งที่เขาทำอะเราทำเพราะใครเราทำเพราะเรา ไม่ได้ทำคนอื่นหรอก ถูกไหม
ใช่
เออ
แต่ลูกไม่เห็นได้เขาสักคนเลยอ่ะ
อืม ลูกมันโตในโลกโซเชียลไง ของ ของเรากินแกงถุง แต่ของมันกินแกงเซเว่น มันคนละเรื่อง
เซเว่นห้างตลอด เราชามละห้าบาทสิบบาทนะสมัยก่อน
ใช่
เดี๋ยวนี้มีไม่มีเป็นร้อยจาน
ก็สมัยก่อนเราเราเราเป็นเด็กๆตื่นเช้ามาไปซื้อแกง มากินใส่จานกินกันเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ขับรถไปส่งเรียนแวะเซเว่นโตแต่เซเว่นแล้วแม่บ้านสมัยนี้ก็ไม่ได้ทำด้วยกับข้าว
ใช่
มี
เหนื่อยแล้ว
มีเซเว่นมี
บางทีมันทำมากกว่านะ ซื้อแกงมาทำหม้อหนึ่งอะมากกว่าที่เราไปซื้อ เอ่อแกงอะของคนละกล่องละกล่อง
ใช่ ใช่ ซื้อทำเองเปลือง
เปลืองจริง
โอ้ยเตรียมของเตรียมอะไรวุ่นวายถ้าเราไปซื้อสามสิบบาทได้กินแล้ว ถ้าเราทำนะสี่ร้อยวันนั้นที่โจรบอกอยากกินแกงเห็ดที่ทำให้อ่ะ เห็ดแล้วเห็ดแพงไหมหมดไปห้าร้อย
หม้อเดียว
หม้อเดียวห้าร้อยแล้วตักไปได้สองแถวอ่ะ ถ้าเราไปซื้อสามสิบบาท แต่อะไรอ่ะ
แต่มันก็ไม่อร่อยเท่าที่เราทำ
ไม่แต่มันไม่อร่อยใช่
หายมาก่อนแล้ว
ขอบคุณนะเพื่อนที่มาเล่าอดีตให้ฟังอ่าอย่างน้อยๆเมียผมก็ได้รู้ อ่า
สุนทราภรณ์
เฮ้ยนุ่น ท่านรองผู้กำกับ
อยากดู
ท่านรองผู้กำกับท่านรองผู้กำกับอดุลภาวรัศมีถ่ายรูปรองผู้กำกับนะพี่เนี่ย
อันนี้เขา
อดุล
เขาระดับอินเตอร์แล้ว